ล่องเรือรอบเกาะนะครับ เกาะระยอง ชูมือหน่อยครับสาวๆชูมือหน่อย ชูมือหน่อยโบกมือหน่อย โอเค ครับเรือมาครับ จึ๊บ
โอเคครับ ในส่วนของการพัฒนาการท่องเที่ยวนะครับ EEC ภาคตะวันออก
ไปไหนกันคะไปไหนกัน
ครับ
ไปไหนกันคะ พากันไปไหนคะเที่ยวรอบเกาะใช่ไหมเกาะเจดีย์กลางน้ำนะคะ กลางเกาะนะคะ ไปไหนกันคะไปไหนกันคะ
อ๋อไปเที่ยวรอบเกาะครับ ไปดูวิถีชาวบ้านครับ โอ้ยพอดีเขาซ้อมเรือเหรอพี่ เขาซ้อมเรืออะไรครับ
เป็นเรือยาวฮะส่วนมากน้อง้ๆจะซ้อมเรือยาว
โอ ซ้อมเรือพอดีเลย
นะคะความเรือยาวด้วย
ไปแข่ง ตามกิจกรรมต่างๆนะซึ่งตอนนี้เริ่มมีการเปิดในส่วนของการ
โอ้
แข่งขันเรือยาวแล้ว น่าคาดว่าปลายปีนี้น่าจะมีกิจกรรม
อืม
ลงสนามไหนเนี่ยหนุ่มๆลอยธงนะเอาโอเคจัดไป
โอ้ โอ้มีเรือซ้อมอย่างดีเนาะ
<laughs>
ครับเลาะชมวิถี
ครับ
ชาวบ้านตามป่าชายเลน
องค์พระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยองครับ
ดู ครับองค์พระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง เดินรอบเกาะนี้ประมาณกี่กิโลครับ
ตอนนี้โครงการนะคาดว่าจะอยู่ประมาณ 7,000 เมตรก็คือ7 กิโล
7 กิโล
แต่ตอนนี้สร้างไปอยู่ประมาณ5 กิโลแล้ว
โอ้เพิ่มอีกสอง
ต้องเก็บสแปร์นะคาดว่าน่าจะเป็นสะพานเดินชมป่าชายเลนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ โอ้ โอ้
โครงการก็เป็น
พาคุณแม่ชมเกาะ
อบจ.ระยองนะครับ
เจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง
อ๋อ
สนองนโยบายโครงการ EEC ภาคตะวันออก
สะพานรอบ
ตรงนี้มายังไงครับ
เนี่ยฮะจะเป็นทางเส้นเดียวกันฮะที่เดินเจอ
โอ้จะเชื่อมกันเลยใช่ไหมครับ
กันหมดแล้วเชื่อมกันหมดเลย
โอ้
เพราะว่าทางนู้นกำลังพัฒนาเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะถนนที่คุณลงมา
ครับตรงนี้คือป่าชายเลนนี่คือห้ามจับอะไรเลยใช่ไหมครับ
คือห้ามจับไหมถามว่าห้ามจับไหมก็ยังไม่ถึงขนาดห้ามนะฮะมันจะมีชาวประมงพื้นบ้านซึ่งมีจำนวนน้อยในเขตกลางเมือง
ครับ
ฉะนั้นนะมันไม่ค่อยส่งผลเรื่องของ การ
ระบบนิเวศ
ระบบนิเวศไม่ค่อยจะเสียเท่าไหร่
แบบ อ๋อ
ระบบนิเวศจะพังทลายมีปัญหาเดียวครับคือปัญหาขยะ
ใช่
จาก ทะเลระยองนี่แหละฮะและปัญหาขยะจากตัวเมืองระยอง
ครับ อ๋อ
ก็มีการบูรณาการร่วมกันอยู่อย่างเสมอครับมีการกิจกรรมจัด
เชื่อมต่อกับทะเลด้วยเหรอคะ
เชื่อมต่อกับทะเล
ขยะอย่างต่อเนื่อง
ก็เป็นปากน้ำไง
นะ ใช่ค่ะ
ปากน้ำอยู่ไกลไหมครับพี่
ฮะ
ไกลไหม
นี่อยู่ในตำบลปากน้ำเลยครับ
ไม่ไอปากน้ำที่ออกทะเล
ปากน้ำเนี่ยไปประมาณ7 กิโล
7 กิโลโอ้
ใช่ ผมฟังเสียงคุณแล้วผมนึกถึงอาจารย์วันชัย
<laughs> เหมือนนะครับ
เพราะวันนั้นแกมานั่งเรือผมด้วย
เอาละครับ
ใช่เมื่อประมาณ
<laughs>
เดือนที่แล้ว
อาจารย์วันชัย
อาจารย์วันชัยสอนสิริ
ครับครับ อ๋อแกก็มาฮะ
ใช่เขามาอยู่เมามาแอ้เลย พอแกพูดผมจำเสียงได้
<laughs> อะไรครับ เออก็ดี
อาจารย์วันชัยแกเป็นสวป่ะหรือว่าอาจารย์ประมาณ
ใช่ครับเป็นสวครับเป็นสว
อาจารย์ประมาณเป็น อาจารย์ประมาณไม่ได้เป็นใช่ไหม
อาจารย์ประมาณ ไม่ได้เป็นครับมีแต่อาจารย์ไอ้วันชัยครับเอ้ยน่าจะเป็นทั้งสองมั้ง
อ๋อ ใช่ไหม
น่าจะทั้งสองครับน่าจะทั้งสองครับ เอาแม่เอามาทำไมเนี่ย เอาไปเลย นะครับเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยองนะครับ
นะจะมีสะพานเดินเชื่อมหมดนะครับ
อันนี้พระธาตุอะไรค่ะ
ฮะ
พระธาตุปากน้ำ
ไม่มีฮะ
อ๋อ
เจดีย์กลางน้ำ
จุดประสงค์ในการก่อสร้างเนี่ย
อ๋อ
รัชกาลที่สี่ท่านทรงสร้างไว้เพื่อเป็นหมุดหมายในเรื่องการเดินทางค้าขายระหว่างประเทศช่วง ตอนต้นรัตนโกสินทร์นะ
โอ้
รัชกาลที่สี่คาบเกี่ยวรัชกาลที่ห้านะครับตอนนั้นรู้สึกเราจะทำสัญญาสนธิสัญญาเบานิ่งทำการค้าขายระหว่างต่างประเทศนะฮะพวกโปรตุเกสฝรั่งเศสจีน
โอ้ อืม ครับ
นะครับเริ่มมาค้าขายกับระยองช่วงนั้นก็ยังมีการก่อสร้างพวกโบราณสถานหรือว่าอาคารที่เป็นของชาวโปรตุเกสนะครับชาวโปรตุเกสสมัยก่อนนะครับก็ยังมีหลงเรืออยู่สามารถไปเที่ยวได้นะมีพิพิธภัณฑ์เมืองเก่าระยองนะถนนยมจินดาก็จะมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาของพื้นที่ที่เชื่อมโยงกัน
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เป็น เรื่องราวเลยเป็น story เลย
ครับ
นะครับแต่เราอะไม่สามารถจะทำโครงสร้างการท่องเที่ยวเนี่ยเชื่อมโยงกันแต่ในอนาคตเราคาดว่าจะมีโครงสร้างการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกัน ในอนาคตนะครับ
ครับ
เพราะว่าการท่องเที่ยวของเราไปสะดุดในช่วงโควิดเนี่ย 3-4 ปีมันทำให้ระบบ
ใช่
การเชื่อมโยงทำได้ความยากลำบากการพัฒนาพื้นที่และร่องน้ำที่เราจะวิ่งไปจนถึงเมืองเก่าเนี่ยมันใช้เวลานาน
อืม
นะครับผมใช้เวลาในการไปที่เมืองเก่าระยองเนี่ยชั่วโมงเศษ นะครับปัญหาอุปสรรคก็เป็นปัญหาอุปสรรคคือร่องน้ำไม่มีการขุดมีการตื้นเขินเป็นบางช่วงบางตอนทำให้กระแสน้ำและผักตบชวาหรือว่าวัสดุที่
อืม
มีผลกระทบต่อเรือที่เราจะพานักท่องเที่ยวล่องไปเนี่ย
ครับ
มัน ลำบาก แต่ถามว่าเคยไปไหมเคยไปมา 2-3 รอบแล้ว
อ๋อ
ก็พยายามพูดคุยกับทาง คณะกรรมการโครงการเมืองเก่าระยองอยู่ว่าในอนาคตเราสามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวในรูปแบบของเมืองรองได้นะจังหวัดระยองเราเนี่ย
ครับ
มันน่าจะส่งผลดี ครึ่งหนึ่งจะเป็นสะพานอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นป่าเนี่ยเดี๋ยวเราหลุดจากสะพานนี้เราจะเข้าโครงการป่าแล้วจะเป็นป่าแล้วเป็นร่องน้ำเล็กๆแล้วร่องน้ำอันนี้จะใหญ่มากอันนี้เป็นแม่น้ำระยองหรือเมื่อก่อนอดีตเราเรียกคลองใหญ่
โอ้ อ๋อ ครับ
นะครับคลองใหญ่นะ
อ่ะแล้วทีนี้ไอ้พวกไอ้สัตว์น้ำทะเลนี่ยังมีอะไรบ้างอะพี่
อะไรนะ
สัตว์น้ำทะเลอะยังมีอะไรบ้าง
สัตว์น้ำอ่ะพูดถึงว่าป่าชายเลนเนี่ยมันเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่ที่ขยายพันธุ์สัตว์น้ำหลายๆชนิดนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแม้แต่ปลาทูยังมา
ฮะ
วางไข่ในพื้นที่เลยนะ
เอาเหรอ
ปลาทูปลา พวก สัตว์น้ำที่ เรียกไงที่เราบริโภคกันอยู่ทุกวันเนี่ยหลายๆชนิดอะไรอยู่นะ
ครับ
เกิดความจริงโตที่ทะเลไม่ใช่นะ ปูม้าวางไข่ในแม่น้ำ
อ๋อ
แล้วค่
ค่อยออกไปสู่ทะเลอ๋อ
อยคลานออกทะเลกุ้งแชบ๊วยที่เราทานกันอยู่เนี่ยกิโล400-500นะครับส่วนมากเกิดในพื้นที่
อ๋อ
ป่าชายเลนหมดเลยนะครับ
อ๋อ
ระบบนิเวศปลากระบอกนะครับปลาทูปลาสากพวกนี้
ครับ
จะเกิด ในพื้นที่ปากแม่น้ำที่มี
งามนะแม่เนาะ
เออ
ระบบนิเวศป่าชายเลนที่เหมาะสม
งามเนาะ
เออ
ปูดำนะปูดำปูที่เราบริโภคหรือปูทะเล
ปูดำพวกปูไอ้ ปูเลยนะแต่ว่าปูม้าก็มันก็ขึ้นมาไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมว่าแต่เขาจะ เกิดในนี้ตัวเล็กๆและถึงฤดูกาลที่น้ำเค็มขึ้นเนี่ยเขาจะคลานออกสู่ทะเลเอง
อ๋อ
เหมือนปลาแซลมอนนะ
ครับ
แบบนั้นแหละ
อ๋อเหมือนกันเลย
มาวางไข่ในพื้นที่เขาแล้วถึงเวลาก็ออกสู่ทะเลแบบเดียวกันเลยครับเป๊ะเลยมันเป็นระบบธรรมชาติที่
อ๋ออ๋อ หันหน้ามาหน่อยเร็วแม่
ใกล้เคียงกันหมดนะ
แม่หันหน้ามาหน่อยเร็วอ้าว โบกมือทักทายหน่อยเร็ว โบกมือทักทายทางบ้านหน่อยเร็ว
ได้ที่ข้ามไปประมาณไม่ถึง30 เมตรนี่ก็ทะเลนะ มีน้อย
ครับ
มันเลยอย่างที่บอกฮะไม่ค่อยส่งผลกระทบต่อ
ระบบ
พวกสัตว์น้ำท้องถิ่นเท่าไหร่
อ๋อ
นะครับ
มันยิ่งเพิ่มขึ้นเนาะ
ฮะ
มันยิ่งจะขยายพันธุ์ได้เยอะขึ้นเนาะ
ใช่ครับบางส่วนเนี่ยเขายังมีในรูปแบบของการปล่อยสัตว์น้ำประจำอยู่เช่นกุ้งปูปลามาปล่อยประจำฮะ
อืม อ๋อ
ล่าสุดนี่ปล่อยปลากระพงขาวเป็นแสนตัวครับ
โอ้
เขาก็จะสร้างระบบนิเวศ เติบโตในระบบนิเวศตรงนี้เพราะปลากระพงขาวเนี่ยมันไม่ออกทะเลแล้วมันก็จะเป็นห่วงโซ่อาหารอยู่ในแม่น้ำ
ตรงนี้ออกไปประมาณกี่กิโลครับถึงปากน้ำ
ผมคิดว่าอยู่ประมาณ 5-6 กิโลน่าจะ
5-6 กิโลโอเคฮะ
ใช่
เรือป่าชายเลน
5-6 กิโล
มันไม่เรืออะไร
เรือกรมทรัพยากรทางทะเล
ก็ตอนนี้หน่วยงานที่เข้ามาดูแลก็คือกรมทรัพยากรและชายฝั่งเนี่ย
อืม ถ้าเขาอยู่ในนั้นก็จะปลอดภัยไหม แล้วคนก็ไม่จับ
อืม มันน่าเข้ามาเดินเล่น
ครับ โอ้
ตอนแรกก็คงไม่ไหว
เจอเลยครับเดินเล่นได้สบายเลยครับแต่ระยะมันไกลหน่อยเท่านั้นเองครับ
ครับ ถือว่าออกกำลัง
ไกลมาก
ถือว่าเป็นการทดสอบศักยภาพร่างกาย
กายไป ใช่ครับ <laughs> ไอถือว่าออกกำลังกาย
อ่า เพราะบางคนน่ะเขาลงมาลงเรือนะแล้วมาขึ้นที่เจดีย์แล้วขากลับเขาเดินกลับหนึ่งจุดหนาวแล้วเนี่ยบรรยากาศเนี่ยแดดร่มลมตกทั้งวันแล้ว น้ำนี่จะใสเต็มฝั่งทั้งวันเลยครับ
อ๋อ
น้ำนี่จะไม่ลงเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้น้ำขาวเป็นเพราะมันมีฝนตก
อ่าใช่ครับ
ฮะ ต้นกำเนิดของแม่น้ำระยองมาจากเขาเขียวจังหวัดชลบุรี
อ๋อ
และน้ำก็จะลงมาเรื่อยๆพอตกเย็นปุ๊บหรือว่าตกช่วงน้ำขึ้นปุ๊บเนี่ยน้ำทะเลจะดันออกจากปากแม่น้ำมา
อ๋อ
อันนี้เป็นน้ำเค็มใช่ไหมพี่
ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นน้ำกร่อย
น้ำก่อย น้ำก่อย
ก่อน
น้ำกร่อยฮะ
น้ำก่อยเป็นน้ำก่อย
รสชาติเป็นยังไง
น้ำจืดกับน้ำเค็มผสมกัน
อ๋อ เลยน้ำจืด เลยมีทั้งไอ้ปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็มใช่ไหมอยู่นี่
ใช่ครับอย่างปลานิลเนี้ยจะมาอยู่ในระบบนิเวศนี้ได้
อืม
เขาจะปรับตัวเก่งมาก
อืม
ปลานิลเขาบอกว่าเป็นปลานิลทะเลกับปลานิลเลี้ยง
น้ำ
ปลาเยอะมัน
เออแล้ว
รสชาติจะแบบคนละแบบเลยนะ
ต่างกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าปลานิลทะเลเนี่ยไม่มีคาวเลย
นี่บ้านคนเคยอยู่เก่าเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีกลิ่นคาว ใช่ครับก็จะเป็นชาวบ้านนะตรงนี้เป็นมุสลิม
ชุมชนเก่าฮะ อ๋อ
เป็นมุสลิมเล็กๆ
เป็นชุมชนเก่าด้วยไหมครับ
ใช่ก็ถือว่าเก่าแก่อยู่แต่ว่าประชากรอ่ะ
คนอยู่เป็นบ้านเป็นหลัง
มันเริ่มไม่ใช่คนในพื้นที่แล้ว เป็นประชากรแฝงมาจากที่อื่นมีการขายพื้นที่
เอาเหรอ อ๋อ แล้ว ที่ทำไงอะ
ฮะ
ทำไงครับ
หมายถึง
มีโฉนดปะ
เขาต้องทำยังไง
มีโฉนด
คือปล่อยให้อยู่
ไม่มีครับ
ก็ปล่อยให้อยู่เลยเลยฮะ
ใช่บ้านสังเกตนะฮะบ้านจะเป็นเสาไม้ล้มๆ
อ๋อลอย
อ๋อ
ไปเรื่อยๆ พอหน่วยงานภาครัฐมาไล่ทีนั้นก็จะหดหายไป
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นมาใหม่อีก
มาใหม่ อ๋อ
ครับ
อืม
แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นมันเป็นเรื่องของการอารมณ์อร่วยมากกว่าเพราะประชากรที่มาอยู่
ครับครับครับ
ยากจนอย่างเงี้ยยากจน
ครับครับครับ
แล้วก็ โดนกดดันนะครับแล้วก็มี ประชากรแฝงเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากจนแบบ
ฝนตกอย่างเดียว
นะครับ
ฝนตก
ฉะนั้น
อืม
ผมว่าเนี่ยรัฐบาลที่ทำตอนนี้ดีมากเลยในการประกาศเขตนะครับแล้วก็ควบคุมประชากรนะครับควบคุมพื้นที่แล้วก็ให้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่โดยการลงทะเบียน เนี่ยส่วนหนึ่งของการป้องกันการบุกรุกผมว่าแบบนี้น่าจะโอเคกว่า
ครับพี่ เมื่อกี้ อ๋อ
มันสามารถสำรวจประชากรได้น้ำเนี่ยสามารถสร้างโครงการเลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้
เขาเรียกต้นอะไรครับ
ลูกจากครับ
ต้นจาก
ใช่
โอ้ลูกจากนะ
ใช่ลูกจากเป็นช่อๆใช่ครับจะเป็นช่อๆออกมา
โอ้ลูกจากเกิดจากตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้
นอกนั้นต้องเดิน
เวลาน้ำขึ้นมันท่วมต้นไม้ไหมพี่
ท่วมหมดครับตรงนี้เกาะนี่ท่วมหมดเลยครับ
โอ้
ตรงนี้เป็นเกาะ
อืม
เราจะเห็นในช่วงนี้ เดี๋ยวพออีกสักพักช่วงเย็นๆน้ำท่วมปุ๊บมันจะท่วมทั้งเกาะเลยครับ
อ๋อ
จะเหลือแค่จุดเดียวก็คือองค์เจดีย์
น้ำขึ้นน้ำลง
นอกนั้นน้ำจะท่วมหมดเลย
อ๋อ ตอนเย็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อตอนเช้าก็ลด
ตอนเช้าตรงนี้เป็นเกาะหมดแล้ว
อืม
เพราะข้างนี้เป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่ เนี่ยก็จะมีในส่วนของ บ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลายังมีอยู่
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าแถวนี้ถ้าใครอยากทำกระชังเขาก็ให้ทำใช่ไหมคะ
ฮะ
กระชังเลี้ยงปลาอะไรเงี้ย
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่ามันมีบ่อขยะ
เขา
อยู่กลางเมืองฉะนั้นเนี่ยระบบน้ำจะเสียหมด
อ๋อ
ระบบน้ำจะเสียหมดนี่ย้ายบ่อขยะออกไป4 ปีแล้ว
เนี่ยป่าโกงกาง
ระบบนี้ได้เริ่มฟื้นฟูตัวเอง
โกงกางของแท้เลย
เกาะนี้มันเลยอุดมสมบูรณ์ขึ้นโดยรู้เลยบ่งบอกว่ารู้เลย
อ๋อค่ะ
ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการย้ายบ่อขยะมีผลดีกว่าระบบนิเวศป่าชายเลนมาก
อ๋อ
อ๋อ
ต้นไม้เมื่อก่อนแถวนี้ไม่มีสังเกตนะต้นไม้ต้นเล็กๆนั่นเลย
ครับ
อืม
เนี่ยต้นไม้เนี่ยประมาณ
ป่าโกงกางเนาะ
5-6 ปีเองครับมันโตได้ขนาดนี้แสดงว่าระบบนิเวศ
เริ่มกลับคืนมา
เริ่มกลับคืนมาเพราะบ่อขยะไม่มีการนำขยะเข้ามาทิ้งแล้วเริ่มกบบ่อมาแล้ว
อ่า ครับ
อืม
บ่อขยะกลางเมืองอยู่ประมาณอุ้ยใหญ่ฮะประมาณเกือบ100
ใหญ่
ไร่อยู่ ตอนนี้ย้ายออกไปจากกลางเมืองแล้ว
ป่าโกงกางนี่คือไม่ต้องปลูกเองไงเนี่ย
ใช่นี่คือระบบธรรมชาติเลย
อันนี้เรียกป่าโกงกาง
โอ้ธรรมชาติ
นะซ้ายมือเนี่ยเป็นป่าแสมเป็นหลักนะแสมแบบต้นใหญ่ๆแบบนี้อยู่ด้านในหลายต้นมาก
ครับ
อายุเป็น100 ปีครับต้นแสมพวกนี้
โอ้
อันไหนเรียกต้นสมัยนี่เหรอ
เนี่ยต้นใหญ่ๆเนี่ยต้นใหญ่นี่แหละครับ
นี่
อ๋อต้นสมัย
เป็นร้อยปีอ่ะ
เนี่ยครับ
ใช่ใช่เป็นเลย
เนี่ยฮะอายุเป็น100
เนี่ย
ปีเลยครับ
โอ้
แต่เนื่องจากว่าเขาว่า ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้
อืม
เพราะว่าข้างในจะเป็นรูโพรง
โอ
นะครับสังเกตนะจะมีรูโพรงอยู่ด้านใน
้
อืม
มันเลยกลายเป็นแหล่งขยายพันธุ์สัตว์น้ำมากกว่า
อ๋อ
อ๋อ
พอนำไปทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเพราะว่านะไม้ก็จะ
อืม
ต้นแสมครับเนี่ย
ยุ่ยมากเลย เวลาก็แช่น้ำในไม้จะยุ่ย
ไม้แสมอายุ 100 ปีครับ
แต่ว่าเขามีประโยชน์ต่อการเพาะพันธุ์
ใช่ใช่พวกปูปลาจะเข้าไปอาศัยอยู่เวลามันหักกิ่งลอยน้ำ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ผมก็เลยสร้างนวัตกรรมคอนโดปูขึ้นมาโดยเอากิ่งแสมตัวนี้เป็นหลัก
โอ
ไปสร้างชุมชนขนาดใหญ่แล้วปูแสมจะเข้าไปอยู่
้
อ๋อ
อืม
ทำให้ปูแสมเนี่ยที่แทบจะสูญพันธุ์จากพื้นที่ไปเนี่ยเริ่มขยายพันธุ์
อ๋อ
ปรากฏว่ามีผลดีมากแล้วมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม
ค่ะ อืม
CSR
อ่า
หรือกิจกรรมจิตอาสามาช่วยกันสร้างบ้านปูแสมหรือคอนโดปู
อ่า ครับครับ
อืม
ขึ้นมาในเขตพื้นที่
อืม เอ้ยแล้วต้นจากนี่เขาขยายพันธุ์ยังไงพี่เนี่ย
เนื่องจากครับตัวเมล็ดมันนะฮะตัวเมล็ดมันที่จะเป็นพวงนะครับเดี๋ยวถึงเวลามันแก่โตแล้วเดี๋ยวมันจะหลุดมันเอง
เวลามันแก่มันจะลอยใช่ไหม หลุดแล้วลอยออก
นั่นไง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 ลูก
หลุดแล้วลอยออกไปตามจุดต่างๆถ้าเราอยากจะช่วยเขาก็ลงมาอาศัยของเราไว้
อ๋อ นี่ไงยังมีเนาะพวงต้นจาก
ใช่ใช่ใช่
ต้นจากครับต้นจากตัวอะไรนะ
โอ้ตัวอะไรน่ะ
<laughs>
จระเข้เหรอ
ไม่ใช่
นี่ไงยองพี่นี่น้อง
จระเข้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ตัวอะไรน่ะพี่
นี่
โอ้อันนี้
นะ
ตัวแย้ไหมคะ
ไม่ใช่ครับมันก็คือ
แย้
ตัวเงินตัวทองเหรอ
ตัวเงินตัวทองเนี่ยครับ
ตัวเงินตัวทอง
ครับ
ตัวเงินตัวทองบ้านผมก็เรียกเฮียฮะมัน
อ๋อ
อ๋อ
อาจจะหยาบไปหน่อย
ตัวเงินตัวทอง
นะฮะ
โอ
เอ้อ
แต่เยอะมาก
นึกว่าจระเข้
โอ้ โอ้เยอะมาก
อยู่ตามธรรมชาติเราพวกนี้เขาจะบ่งบอกว่าในพื้นที่มีอาหารเยอะ
เออป่าเนาะ อ๋อแปลว่าเขาอยู่นี่เขาปลอดภัยไงเขา
อ๋อ
ใช่เขาบอก
ไม่ออกไป
และ
ไปแล้วเขามีอาหาร
รักษาระบบนิเวศด้วยนะเพราะว่ากินของเสีย
ใช่ใช่ใช่เขาจะกินของ
พวกนี้
อืม
เสียกินอะไรในน้ำ
อ่า
คนกินมันไหมคะ
โอ้ยกินไม่ได้หรอก
ก็มีแรงงานต่างด้าวคนไทยไม่ไปกินของพวกนี้ครับ
อ๋อ
ส่วนมากจากพม่าเขมร
แต่แยกไม่ค่อยออกนะตัวแย้กับตัวเนี้ยเหมือนกันหมด
โอ้ยกินเหรอ แย่ตรงไหนเนี่ย
แย้โอ้แย้อร่อยกว่าเยอะ
แย่เป็นตัวเล็ก
แย้ตัวเล็กนิดเดียวครับเป็นคืบแต่ตัวเนี้ย
ตัวที่อยู่บ้านเราเรียกว่าอะไร
ใหญ่ใหญ่ได้สุด
แลน
เออ
นะฮะแลนก็คือสายพันธุ์เดียวนะ
แลนมันจะเกลี้ยงมันจะไม่มีสีลายเหมือนตัวแบบตัว
จะมีลายมีจุด มีลายไม่เหมือนกัน
โอ้เหมือนคางคกกับกบใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเมื่อกี้เห็นจะชัดเลย
ตัวเนี้ยตัวใหญ่จัง
นี่ยังเล็กครับ
โอ้
บางวันนี่เจอมานึกว่าจระเข้ฮะ
โอ้
เดิน
ไม่
<laughs>
ขากลางเลย
มีใครกัดไม่มีใครทำร้ายมันยัง
ตัว 30 กิโลได้ฮะ
ก็อนุรักษ์ไว้ไง
โอ้
ใหญ่มากครับตัวใหญ่มากเด็กตัวเท่าเด็กนะ
อืม
30 กิโลอ่ะเดินขากลางเลย
อ๋อ
ตอนแรกผมมองอ่ะผมแม่งถ้าเป็นไอ้เข้นี่ฮาแน่เลยอ่ะ
ถ่ายเกือบไม่ทัน
อ๋อ
ไม่ใช่จระเข้นะแล้วไม่ดุ
<laughs>
นะครับแล้วก็ไปออกนส.3 ก
อืม
แล้วก็ไปออกนส.3
อืม
นะครับ
แล้วก็
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยภาครัฐเนี่ยประกาศเป็นสปก.
อืม
อ๋อ
ในลักษณะของสปก.พื้นที่ การควบคุมรักษามาต้นจากถ้า
ชอบกินมากมัน
ต้นตาลพวกนี้ฮะลูกตาลก็โอ้โหลูกตาลนี่มันนั่งปอกกินอร่อย
อืม มันแข็งเออมันแข็งอืม
ถ้ามันนั่งปอกลูกชิ้นเนี่ยเอ้ยลูก เนี่ยอร่อยจริงฮะลูกจากอร่อยจริงๆแต่โอ้โหเวลา
เออ
แต่กว่าจะขี่เรือเข้ามาก็จะ
ปอกทีโอ้โหโคตรรำคาญเวลาจะเฉือมันออกมาได้กินแต่ละลูกนะเหมือน
นี่ไงต้นมันอะ
มะม่วงหิมพานต์นะ
เห็นไหม
อืมอืม มีลูกด้วยนั่นน่ะ
ลูกจะเป็นพวงแดงๆอ่ะเออนี่ไง
ใช่ ใช่ครับเนี่ยกำลังแตกออกมา
เนี่ยกำลัง
ปีนี้กำลังจะแตกออกมาเดี๋ยวจะเป็นช่อออกมาสวยมากเลย
นี่ไงต้นจากอีกต้นหนึ่งอ่ะ
ถ้ามันหายไปแสดงว่ามันสุกแล้วนี่
นี่ไงเป็นพวงไงไหม
ไปกินแล้ว
เป็นพวงอ่ะ
นี่ฮะจะเป็น
เนี่ยที่เขาเรียกลูกชิดนะ
แปลว่าไอ้ที่เอาทำลูกชิดก็จะปลูกต้นจากเป็นไร่เลยใช่ไหม
ใช่ครับโอ้โหเขาเก็บตามธรรมชาติด้วย
ตามป่านี่แหละ ตามป่านี่แหละ
อ๋อเก็บ
เก็บตามป่าตามธรรมชาตินี้ละแล้วก็ไปทำกัน
ได้เลย
โอ้ยังเป็นพวงเลย
ใช่ครับ
อืม
พวงเบ้อเริ่มเลย
แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีคนฮะใส่เลนแล้วก็เสียบถุงเสียบถุงเสียบถุงเดี๋ยวมันเกิดปุ๊บเราไปปลูกตามจุดต่างๆใช่ครับ
เนาะ อ๋อ อ๋อเราก็ได้กินเลยเนาะ
มัน
มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ
ชอบพื้นที่ชุ่มน้ำ
มากกว่า
อืม
มันจะไม่มีอะไร
ขนาดจมน้ำแช่น้ำยังไม่ตายอ่ะนั่นไงต้นหนึ่งอ่ะนั่น
ใช่ ใช่เนี่ยก็จะเกิดเองอย่างเนี้ย
เออแล้วมันชอบน้ำมากเลยเนาะ
เนี่ยไม้แถวแรกก็อาจจะเป็นพวกต้นลำพูนลำแพนพวกนี้ ลำพูนลำแพนมีลำพูนหินอายุเป็น100 ปีอยู่นะ
อ๋อ
แล้วลำแพนหินเนี่ย
เขาหาปลาแล้วเนี่ย อันนี้เป็นสวนสาธารณะ
อันนี้เขาหาอะไรครับ
พวก ปูดำ
อ๋อ ดำ
พวกปูดำ
ใส่รอบเหรอหรือใส่
ใช่รอบใช่รอบ
รอบอ๋อใส่รอบ
อันนี้ตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะนะแต่พื้นที่เนี่ยโดนยึดคืนมาได้ไม่งั้นกลายเป็นโรงแรมรีสอร์ทหมดแล้ว
อืม
อ๋อ
ยึดคืนมาได้30 ไร่
อ๋อ
เป็นเกาะ เพราะตอนนั้นโอ้โหพวกกำลังจะก่อสร้างเลย
เอ้ย ใช่เกาะที่มองจากข้างนอกถนน
คือถนนสายล่างหลังวัดเนินพระหน้าแหลมทองระยองมันจะเป็นสวน
อ๋อ
อันนี้เขาเลี้ยงอะไรคะเนี่ย
สาธารณะเปิดบ่อ
อ๋อ
อันนี้เขาเลี้ยงอะไรคะ
อันนี้จะเป็นพื้นที่ที่ดูแลโดยกรมทรัพย์
อันนี้อะไรคะ
กรมทรัพย์กรมทรัพย์
เนี่ยผมแล้วก็ไปงานกิจกรรมของกรมทรัพย์โบราณนะฮะ
สนามสวนสาธารณะแม่
อ๋อสวนสาธารณะสีเมืองไหม
ด้านซ้ายมือเห็นไหมมีโครงการ นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
สวนศรีเมืองก็วิ่งเข้าไปข้างในอีกครับ
นู่นตั้งไกล
อ๋อ
อีกไกลอยู่สวนศรีเมืองก็ไป อีกนิดเดียวถึงเมืองเก่าระยองฮะ
โครงการป่าในเมือง
ชั่วโมงฮะผมให้ชั่วโมงหนึ่งจะไปลำผมนะ
ครับ ครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชายเลน
บอกว่าน้องๆ
<laughs>
โครงการป่า
นักศึกษาที่มาศึกษาดูงานอ่ะมาเช่าผมไป 1,500 คนละ300บอกลุงผมให้ลุงคนละ300
เนื้อที่500 ไร่อยู่นี่
6 คน
อ๋อ
3 5 10 6 3 18บอก
อ๋อ
ผมบอกลุงเอาแค่1,500พอ
อืม
ลุงให้เวลา3 ชั่วโมง
อืมอ๋อ
ไปถึงเขาเดินเข้าไปพิพิธภัณฑ์เมืองเก่า
อ๋อ
แล้วลุงได้ก็ซื้อของซื้ออะไรเต็มที่เลยชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ไปจอดเรือรอแล้วก็พาเขากลับมาพื้นที่ ขึ้นรถตู้กลับ
อ๋อ
เขาเป็นน้องๆมหาลัยฮะมาทำวิทยานิพนธ์บ้างมาทำวิจัยเกี่ยวกับพื้นที่การท่องเที่ยวอะไรแบบนี้
อ๋อ
ผมว่าโอเคอ่ะแต่ถ้าเส้นทางสะพานยังไม่
โอเคครับโอเค
work คือทางไปมันไม่ work มันมีต้นไม้ขวางทางเยอะมากเราต้องช่วยกันตัดต้นไม้เปิด
มัน อ่า ถ้าทำดีๆมันก็เหมือนเวนิสทำให้เป็นเหมือนเวนิสก็ได้เนอะ เหมือนเวนิสอิตาลี
โอ้อย่างนั้นต้องเป็นเมืองเลยฮะ
<laughs> ครับก็ค่อยค่อยๆไงครับก็คือจัดระเบียบให้มันทั้งสะอาดด้วยทั้ง
ต้องเป็นเมืองใช่ ใช่ ใช่
คือ
เนี่ยคนนักการเมืองบางคนพยายามจะทำให้เป็นตลาดน้ำหรือจะบล็อกให้เป็นตลาดน้ำ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งกระแสน้ำขึ้นน้ำลงมันเชี่ยวมากการทำตลาดน้ำหรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณสมบัติของตลาดน้ำ
เดินออกกำลังกายดีนะ
ผลประโยชน์มันคือการท่องเที่ยวจริงๆแต่คุณควบคุมไม่อยู่หรือเกิดการแข่งแย่งในเรื่องของภาคธุรกิจขึ้นมา
ครับ ใช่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 
เหมือนเกาะเนี้ยทำตลาดน้ำได้นะ
มันจะลามปามไปนะ
ได้นะทำตลาดน้ำได้นะครับแต่ถามคุณน่ะจะต้องดูแลระบบนิเวศในรูปแบบไหนผมเคยเข้าประชุมในเรื่องโครงการการท่องเที่ยว
แล้วมีการ จำกัดกันด้วยไหมใช่ไหม
โอ้โหมันมีหลายกลุ่ม
จำกัดการขยายตัวเออ
มันมีหลายกลุ่มมากมันมีหลายกลุ่มที่จะมาแสวงหาพร้อมแสวงหาแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเขาไม่เคยมาดูแลระบบนิเวศร่วมกับชาวบ้านเลย
เออ อ่า
แต่ชาวบ้านกลับถูกถีบออกไปไม่สามารถมาประกอบกิจกรรมที่สร้างงานสร้างอะไร
ตรงที่ก็ดันดันดันเกี่ยวกับธุรกิจ
จะกลายเป็นภาคธุรกิจเข้ามา
อ่า
พยายามควบคุมและสร้างกรอบกฎกติกามาแล้วก็หาผลประโยชน์
ครับ
มันจะทำให้เกิดเหมือนเนี้ย
อืม
ถ้าผมไม่ทำเรื่องเรือท่องเที่ยวนะผมเป็นชาวบ้านนะฮะเป็นกลุ่มอนุรักษ์
ครับผม
อืม
ถ้าผมไม่ทำนะผู้ประกอบการนี่พร้อมจะเอาเรือไฟฟ้าระดับแบบราคา 2-3 ล้านมาลง
อืม
และพาคนล่องเรือเลยนะ
อืม
อ๋อ
แต่ที่เขาเกรงอ่ะผมเข้าประชุมในผู้กับกลุ่มท่านผู้ว่าจังหวัดระยองเนี่ย บอกว่าทางชาวบ้านและชุมชนเนี่ย เขาไม่ต้องการอะไรฮะ การสร้าง3 ปีที่เราเจอโควิดเนี่ยชาวบ้านตกงานจะแย่อยู่แล้วไม่มีรายได้เลย
ครับ ใช่ครับใช่
ขอให้ชาวบ้านได้มีโอกาสมาขายสินค้าอาหารการกิน
อ่าใช่ใช่
ขอให้กลุ่มนั้นนะผมตกงานจะ แบบผมไม่มีจะกินละเอาง่ายๆผมไม่อยู่ป่าโชคดีอย่างผมลูกเต้าผมเรียนจบหมดแล้ว
อืม
คนรวยเขายังมี
ผมเลยว่าเออเนี่ยรายได้ต่อให้วันหนึ่งผมจะได้เที่ยวเดียว300
มีอะไรนะ
บาทเนี่ย เขาถามผมว่าอยู่ได้ไหมลุงหนูอยู่ได้ไหมบอกผมอยู่ได้
อืม
ผมขอแค่ค่าแรงขั้นต่ำนี่แหละวันละ 300นี่แหละเพราะผมไม่มีภาระอะไรแล้ว
ใช่ใช่
อืม
บ้านผมก็มีอยู่ผมไม่ได้สร้างหนี้สร้างสินผมไม่กินเหล้าผมไม่ดูดบุหรี่
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นผมอยู่ได้แต่อีกหลายๆคนนะ
ได้อยู่แบบเพียงพอเนาะ
อยู่ได้ไหม
ครับ
คุณต้องถามตรงนั้น
ครับ
ถ้าเศรษฐกิจเนี่ยภาคสังคมเนี่ยอยู่ได้ไหมผลกระทบที่เกิดขึ้นในพื้นที่เวลามัน ค่อยแต่งบประมาณเนี่ยเป็นของเทศบาลนครระยองไม่เป็นพื้นที่เทศบาลนครระยอง
อ๋อ
แล้วมัน
แต่งบประมาณที่ลงในพื้นที่
มาไม่ได้เดิน
เป็น EC สำนักงบ
ไม่ได้เดินมา
อ๋อ
จะเฝ้าทอดมันจะเรือจอดรถจอด
จากกรุงเทพ โครงการ EC ภาคตะวันออกได้มา 800
อย่าเฝ้าถอดอย่าเฝ้าถอดอย่าเฝ้าถอด
เรือเฝ้าทอดเรือจอดไปเลย
ได้มา800 ล้านเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ ถึงแล้ว
อ๋อ
แต่ตอนนี้ตรงนี้มันยังไม่ย้ายออกไปไม่งั้นนะโครงสร้างตรงนี้เสร็จแล้ว
อืม
โครงสร้างพื้นที่ตรงนี้ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ลานจอดรถเนี่ยเสร็จแล้ว
โอเคครับ พอดีจบทริปนี้โอเคครับโอเคโอเคได้ความรู้เยอะด้วยพี่
เป็นไงบ้างบรรยากาศ
ขอบคุณมากๆแต
ขอบคุณมากขอบคุณมากเหมือนกันนะครับผม
ขอบ่คุณมากจ่ายตังค์หรือยัง
ยังเลยครับผมยังไม่จ่ายเลยครับลูกพี่
จ่ายครับเยอะต้องจ่ายครับ
<laughs> จ่ายครับต้องจ่ายครับต้องจ่าย โอเคโอเคโอ้นี่บรรยากาศดีนะ ถ้าพูดถึงว่าถ้าเพิ่มระยะทางเนาะออกไปทางปากน้ำหน่อยก็
ได้
ค่อยเนาะพี่เนาะค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ตอนนี้กำลังสร้างสะพานอยู่
อ๋ออ๋อ
มันทำให้ไปไม่ได้เดี๋ยวสะพานเสร็จมันจะโกเลย
อ๋อ อ๋อ
มันจะวิ่งยาวถึงปากน้ำเลย
อ๋อ
อันนั้นเราต้องคิดกันอัตราค่าบริการกันเป็นชั่วโมงเลย
ครับ
ชั่วโมงละ600
อ๋อ
ไปกลับถ้าเราใช้เวลาชั่วโมงเนี่ยมันจะมีชิปพิเศษเราจะตั้งชิปพิเศษขึ้นมานะ
เรือ ครับพี่ครับผมครับครับผมครับขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
วันหลังมาใช้บริการใหม่
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ บ๊ายบายนะพี่